สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสกุลชัย พันบัวรัตน์ ชื่อเล่นชื่อโถครับ ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1โรงเรียนบ้านเขาชะอางคร่อมคลองครับ ผมอาศัยอยู่กับย่าแม่และน้องๆอีก3คน บ้านผมไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ จึงต่อน้ำมาจากบนเขาครับ ครอบครัวของผมทำอาชีพกรีดยาง แม่กับย่าของผมเป็นคนกรีด ส่วนผมและน้องชายเป็นคนหยอดน้ำกรดและเก็บขี้ยางครับ หลังจากกรีดยางเสร็จแล้ว ผมกับแม่จะเข้าป่าไปหาผักและผลไม้ เพื่อนำไปขายที่ตลาดครับ ถ้าหากมีคนมาจ้างให้แม่ผมไปกรีดยาง ผมก็จะไปกับท่านด้วยทุกครั้ง เนื่องจากแม่ของผมเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว ผมกลัวว่าท่านจะเป็นอะไรไป เพราะผมเป็นห่วงท่านครับ ถ้ามีโอกาสผมอยากเรียนต่อระดับสูง เมื่อเรียนจบแล้ว ผมอยากมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง เพื่อจะได้เอาเงินมาดูแลย่า แม่และน้องๆครับ ถ้าหากผมได้เงินรางวัลมา ผมจะนำเงินรางวัลไปรักษาแม่กับย่า และอีกส่วนหนึ่งผมจะเก็บไว้ให้ผมและน้องๆเรียน และอีกส่วนหนึ่งผมจะให้เรียน เพื่อโรงเรียนจะได้ช่วยเหลือพี่ๆน้องๆที่ยากจนแบบผมครับ